สวัสดีครับ วันนี้แม่เจี๊ยบกำลังจะอาบน้ำ เพื่อจะไปให้งานอยู่ที่ ยโสธรนะครับ ไม่ทราบว่าที่ไหนครับ ผมคงไม่ได้ไปด้วยครับมีใครดูดูสิจันครับ ต้องอยู่คนเดียว ให้น้องดิวไปกับแม่ครับ นี่ครับ ไม่เอาแปรงมาถู แปรงมีบ่ จะให้เขาถู ถูด้วย ฉีดน้ำไปเลย ไม่ถูหรอกมียาด้วยดิ โน่นฉีด ขึ้นบนนู่นขึ้นหลัง ฉีดขึ้นหลัง จะให้ถูต้นไม้ไม่ถูครับ มียาด้วยก็เลยไม่ถูครับ ไม่จะไม่ถูครับยืนกินยาสบายเลยครับยืนพิงต้นไม้กินยาครับ ฝนยังตกอยู่ครับตกลินลินนะครับ วันนี้สงสัยตกทั้งวันนะครับ เตรียมตัวไปงานอยู่ที่ยโสธรครับเพื่ออะไร ไม่ทราบครับ เพื่ออะไรก็ไม่ทราบยังไม่ทราบเลยครับ ทำอะไรอ่ะ ทำกินใครอ่ะ นั่นพอเดินมาแล้วก็หันหน้านี่ นี่ครับ ฝนยังตกอยู่เลยครับภาพมืดนะครับนี่ แม่เจี๊ยบก็ได้เตรียมตัวที่ไปแห่งานอยู่ที่ยโสธรนะครับ เดินทางวันนี้แต่แห่พรุ่งนี้ครับ แฉะจังเลย ฝนตกทั้งวันเลยครับวันนี้ เฮ้ยจะมา มืดนะครับภาพนี้มืดมาก แม่เจี๊ยบก็ เตรียมตัวครับ ไป ตากฝนไปเลยครับ ตากฝนไปเลย เตรียมตัวรอครับ ไปอำเภอใดไม่รู้ครับยังไม่ได้ถามเขาแต่ผมคงไม่ได้ไปครับ ให้น้องชายไปครับผมดูสีจันทร์อยู่บ้านครับ อ้าวเป็นไรไม่เจอเป็นไร หืม เป็นไรอ่ะ กลางหู อะไรได้ยินเสียงคนอื่นเหรอ สงสัยเขาได้ยินเสียง คนอื่นนะ ขอยกแขนยกขา กำลังยืนกันได้อยู่นะครับ กำลังพากันเริ่มเตรียมตัวครับช้างสิบสองเชือกครับ ทั้งช้างงาช้าง เพศเมียนะครับช้างพังช้างพายครับ ไอ้สมัครไม่ช้างพายครับพายแก้วครับ ล้างน้ำแล้วครับผูกไว้กับต้นไม้ รอรอที่จะไปแล้วครับตอนนี้ พายแก้วงาใหญ่นะครับนี่ ที่พ่อของพลอยทองมาถ่ายบ่อยๆครับพ่อของพลอยทองมาถ่ายบ่อยๆพระเจ้าครับ โคกท่านว่าไม่ได้ไปโคก ฮะ ท่านว่าทำไมไม่ได้ไป เอาถามนี้ผมไม่พูดด้วย จะไป งานที่ยโสธร ยังไม่ได้ทำอำเภอยังไม่ได้ทำหมู่บ้านเลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวใส่หมู่บ้านให้ตำหลังครับใส่เป็นตัวอักษรให้นะครับ เผื่อจะมี เอฟ ซี ใดสนใจ ชื่นชมจะไปชื่นชมแห่แห่ช้างอยู่ที่ ยโสธรนะครับ ครับ ทางนั้นก็ขอขอบคุณครับเดี๋ยวจะประมวลภาพอีกตอนขึ้นรถนะครับ จะไปถ่าย จะเอาไปตัดใส่ตอนขึ้นรถนะครับ แม่เจ็บขึ้นรถแล้วครับแล้วก็ตามด้วยพายแฮปปี้ครับ ตอนนี้ จะไปงานอยู่ที่ยโสธรนะครับ ช้างสิบเชือกครับสิบสองเชือกครับ ไปอำเภอหยังนี่ เอาวัตันฮู้ เดี๋ยวตกงานจังไดบ่ฮู้อำเภอ สิไปฮอดบ่ เดี๋ยวตกงานบ่ฮู้อำเภอสิไปฮอดบ่ล่ะ นี่ครับ โอ้แฮปปี้มัน ต้องหันหลังครับทางจากนี้ครับ ไปแฮปปี้ครับ กับแม่เจี๊ยบครับ
ตั้งยกข้างๆให้นะอย่าเขามา
ไปดูช้างเชือกอื่นต่อนะครับ เชือกไหนบ้างครับ กำลังพากันยกแยงครับ สไปใช้นะครับ สวัสดีครับอำเภอยังครับ อำเภอยังครับ ฮะ เป็นซุ่ม ยังมัวจาก ฮะ อย่าโซซ่อน ตำบลตำบลดิ ตำบลนี่ แน่นอน
เสื้อแดงนี่ใครไปด้วยเลยเสื้อแดงนี่
มีพายมอสกับพังอะไร แม่พังแม่แม่เขาในเปียหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ผู้ใหญ่ เรายังไม่ได้ทำเพิ่งทำฝนตกครับตอนนี้ ฝนเริ่มตกหนักแล้วครับตอนนี้ ส่วนสองเชือกนี้ก็ยังไม่ได้คิวรถ ยังไม่ได้ขึ้นครับ นี่ครับรถครับ คันละสองเชือกครับรถขึ้นรถคันละสองเชือก พายขึ้นเพลงกับพายโคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามช่องพังศรีจันทร์คนสวยด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ